สาธุ เจ้าแม่ครับ ผมอยากมีรถดีๆใช้สักคันเผื่อเวลาไปไหนมาไหนกับครอบครัว จะได้สะดวกสบาย
เป็น7ที่นั่งนะ
ขอแบบ7ที่นั่งเลยนะครับเจ้าแม่
ขอสีแดงๆขอแรงๆด้วยแรงๆแรงๆอย่าลืมต้องประหยัดน้ำมันด้วย
ขอสีแดงๆแบบคลาสสิกเลยนะครับเจ้าแม่ ขอแบบโปรแรงๆเลยนะครับเจ้าแม่ งั้นขอแบบประหยัดน้ำมันเลยนะครับเจ้าแม่
ถ้างั้นขอแบบมีสรุปอะเขายัง
ขอแบบมีซันรูฟโรแมนติกเวลาไปไหนมาไหนตอนกลางคืนจะได้ดูพระจันทร์
จะไปไหนตอนคืน
ก็ไปซื้อของให้ตัวเองไง
ไม่เคยซื้อให้เลยตอนคืนอะ
ครั้งนี้แหละครับเจ้าแม่ผมจะไปซื้อของให้
งั้นขอแบบตัวส่วนลดเยอะ
งั้นขอแบบส่วนลดเยอะๆเลยนะครับเจ้าแม่
ๆที่สำคัญขอแบบเป็นป้ายแดงด้วยนะ
ขอขนาดนี้มันจะมีเหรอเนี่ย
มีก็ลองขอดูดี
งั้นขอส่วนลดเยอะๆโปรแรงๆป้ายแดงเลยครับเจ้าแม่ สาธุ ฮะ
จะไม่
เจ้าแม่
ขอเยอะขนาดนี้ต้องที่ฟอร์ดรุ่งเจริญเลย เขามีโปรโมชั่นลดกว่า 200,000 บาท
ฮะ
ฮะลดกว่า 200,000 บาท
ลดกว่า 200,000 บาท
ใช่แล้ว รถผู้บริหารป้ายแดง ใช้น้อย ส่วนลดเยอะ ของแถมเพียบ มีให้เลือกหลากหลายรุ่น บ้ายังไม่รีบไปอีก
ไปพี่ไปฟอร์ดรุ่งเจริญกัน
รอด้วย